อ่ะครับสวัสดีครับนิวเจชแมวครับในนำสนามแต่เช็คซ่อม ทีวี JVC นะครับ บ้านลำภูพานนะตำบลตั้งสังคมจังหวัดหนองคายมันมาถึงมันเตียบด อ่ะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวกดเปิดนะครับมันจะมีภาพแวบหนึ่งแล้วก็ตัด กด power นะ มีไฟแดงติดนะครับ ไฟเขียวติดอ่านะ JVC ขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัด ตัดปุ๊บเลย การเหมือนหลอด backlight มีปัญหาหรือเปล่านะ นี่นะอันนี้ก็ยัง standby อยู่นะครับ โลโก้ขึ้นแป๊บเดียวไม่ต้องรื้อดูก่อน ไม่มั่นใจเหมือนกัน อย่างน้อยก็ถ้าเป็น แอล อี ดี ก็ ตัวนี้สามสิบสอง นิ้วนะครับ มีทีวีดิจิตอลด้วย โมเดิร์น ทีอะไรเนี่ย แอล ที ขีดสามสอง เอช หนึ่งร้อยนะครับ การจอมืด เปิดแป๊บเดียวตัดดับนะครับ ซ่อมไม่มีขาวางก็วางบนผ้าห่มนะครับ เก่าๆหน่อยวางหน้ารักษาหน้าจอนั้นจอแตกง่ายนะครับ จอบางระวังด้วยพวกจอกระจกอะไรต่างๆ ตัวนี้ใช้ของแบนงัดออกนะครับฝาครอบ ดูบอร์ดหน่อย
วิวสวยมากเลยครับ
บอร์ดก็ดูดี on board เลย น่าจะเป็นบอร์ดรวมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟ backlight หรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึง อ๋อในลำโพง backlight น่าจะนี่นะ คู่เล็กนี่นะครับ เปิดดูกัน มีคาปามีปัญหาตั้ง หรือว่าคาปามีปัญหา ตัด ตัวนี้ชุดไฟห้าโวลต์หรือเปล่าเดี๋ยวนะ สามสิบสาม สามร้อยสามสิบไมโครสามห้าโวลต์นะ คาปามีปัญหาหรือเปล่า ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลวัดดูนะ ยี่สิบสี่โวลต์นะวัดตรงนี้นะ ที่มองว่าจะเป็นหลอด backlight นะเดี๋ยว ปุ่มเปิด power power อยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ได้สิบแปดโวลต์อยู่ กด on ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดโวลต์
อันนี้เนอะอันนี้อันนี้อันนี้เอาผิด
กดสติ๊กทีหนึ่ง ได้แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโวลต์เองนะ ตัดแล้วเลย เขียวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ลองหาข้าวปลาเปลี่ยนดูก่อนนะครับ หลอดไฟตรงคาปานะ สิบเจ็ดจุด ห้าหก นะครับ ลองเปลี่ยนดูก่อนแล้วกัน เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ ลองวัดค่าปลาดูนะครับก็ค่าลดอยู่นะ เหลือร้อยสี่ ร้อยห้าสิบนะครับ หายไปครึ่งหนึ่งนะครับสามร้อยสามสิบไมโคร
บ้านพีได้ไหม
ดูกล่องอะไรนะมีสี่ร้อยห้าสิบนะ เอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบไมโคร นี่ห้าสิบโวลต์ ติดมาในกล่องอะไรนะครับมีค่าไหนก็ลองเสียบไปทีนะครับ ต้องออนก่อน กดออน ไฟน้ำเงินขึ้น อืม <coughs> ดูตรงนี้ก็ได้อ่าขาวแล้ว อืมแสดงว่า คาปาเสียจุดนี้ อืม ติดแล้ว โอเคแสดงว่ามีส่วนนะครับ อีกทีนะครับ สิบหกจุดเก้าศูนย์นะ สิบหก สิบหกจุดเก้าเก้านะ ติดละ โอเคหลอดหลอดหลอดแบ็คไลท์ไม่เสีย ภาคจ่ายไฟเสียนะครับสี่ไมโครแห้งนะครับ ตัวนี้ มันตัวใหญ่ต้องนอนนะครับตั้งไม่ได้ เดี๋ยวหากันความร้อนกันไว้ด้านใน กรอบแล้วนะครับเปิดดูทีนะครับ พายุกำลังมาวะเนี่ย โอเค JVC มาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ จอสีฟ้าแล้ว ฟ้าลมฝนจะตก ฟ้าลมมาแล้วครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ